สิบเรื่องเล่าขุนพันธรักษ์ราชเดชมือปราบเปี่ยมอาคม หนึ่ง นายตำรวจชื่อขุนพันธ์ ขุนพันธ์หรือขุนพันธรักษ์ราชเดชมีชื่อเดิมว่าบุตรพันธรักษ์เป็นชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในวัยเด็กฉลาดและสามารถสอบไล่ได้ประถมสามภายในสามวันจึงได้เข้ามาศึกษาต่อในพระนครที่โรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรระหว่างนั้นได้แข่งขันมวยไทยยิมนาสติกกระบี่กระบองและวิชาการต่อสู้จนได้รับรางวัลมากมาย ทั้งยังมีความสามารถในการเรียน จนสอบได้เป็นอันดับสองของประเทศ ท่านเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสจึงหมายมั่นว่า จะให้นายบุตรได้เรียนแพทย์แต่เหมือนโชคชะตา จะไม่ได้กำหนดเส้นทางเดินนี้ไว้ให้ เพราะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น กล่าวคือมีโจรมาขโมยรางวัลและของในห้องพักของนายบุตรที่วัดราชาธิวาสไปจนหมดจึงทำให้เขาตัดสินใจไปสอบที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแทนการสอบเข้าเรียนต่อแพทย์ เพื่อหวังว่าจะทำให้โจรผู้ร้ายหมดไป นี่เอง ที่นายบุตรพันธรักษ์ ได้เข้าสู่เส้นทางของนายตำรวจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยในขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยห้วยตะเข้ นายบุตรยังได้เป็นครูมวยไทยด้วยเมื่อจบการศึกษาได้เข้ารับราชการตำรวจ โดยปีแรกที่ได้ไปประจำการที่จังหวัดพัทลุง ได้ปราบปรามเสือสัง ซึ่งเป็นเสือร้ายแหกคุกมาจากเมืองตรังได้ จึงทำให้ว่าที่ร้อยตรีบุตรมีชื่อเสียงโด่งดัง และได้รับแต่งตั้งเป็นนายร้อยตำรวจตรี หลังจากนั้นมา ร้อยตำรวจตรีบุตรก็ได้ปราบผู้ร้ายสำคัญอื่นๆอีกได้ถึงสิบหกคนในเวลาเพียงหนึ่งปี เช่นเสือเมืองเสือทองเสือย้อย ด้วยความดีความชอบ จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนพันธรักษ์ราชเดช ถือศักดินาสี่ร้อย เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยตลอดชีวิตรับราชการของขุนพันธ์ได้ปราบปรามเสือชื่อก้อง ทั้งภาคใต้ภาคเหนือและภาคกลาง จนเป็นที่ยอมรับในความสามารถและความซื่อตรงในการทำงาน ขุนพันธ์รับราชการตำรวจจนเกษียณอายุ แต่ยังคงช่วยงานสาธารณะ ทั้งงานของภาครัฐ และงานด้านสังคมอยู่ตลอด จนกระทั่งถึงแก่กรรม เมื่ออายุหนึ่งร้อยแปดปี